วิธีถอนเงินออกจากแอป MEXC มาเป็นเงินบาทด้วย BinanceTH สำหรับมือใหม่ภายใน ห้า นาทีทำยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนเหรียญจากแอป MEXC มาขายเป็นเงินบาทด้วยแอป BinanceTH สำหรับมือใหม่กันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่แอป BinanceTH จากนั้นกดปุ่มฝากเงินตรงนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนที่ สอง ให้เพื่อนๆกดเลือกเหรียญที่ต้องการนำมาขาย หรือว่าจะกดพิมพ์ค้นหาที่แถบค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ ในตัวอย่างวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ขั้นตอนที่ สาม ให้กดเลือก chain หรือว่าเครือข่ายที่เราจะใช้ โดยมีข้อแม้อยู่ว่าเครือข่ายที่เราจะใช้นะครับจะต้องตรงกันกับคนที่จะโอนให้เท่านั้น อย่างในตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกเป็นเครือข่าย บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ขั้นตอนที่ สี่ กดบันทึกรูปภาพ คิว อาร์ Code ตรงนี้ หรือว่าจะกดคัดลอกเลข address ตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยเลข address ตรงนี้นะครับจะเปรียบเหมือนเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้ผิดนะครับ หรือว่าใส่ไม่ตรงเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินของเรานะครับสูญหายได้ ขั้นตอนที่ ห้า ให้กดเข้ามาที่แอป MEXC จากนั้นกดเมนูกระเป๋าสตางค์ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกกระเป๋าที่เพื่อนๆเก็บเงินเอาไว้ อย่างของผมผมเก็บไว้ที่กระเป๋า spot นะครับ จะกดที่ตรงนี้หรือว่าจะกดด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มถอนตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ให้กดเลือกเหรียญที่เพื่อนๆต้องการจะถอนออกไปนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดเลือกถอนเงินแบบ on chain ตรงนี้นะครับในช่องแรกตรงนี้ให้กดวางเลข address ที่เราได้ copy มาจากแอป BinanceTH หรือว่าจะกดรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสแกนรูปภาพ คิว อาร์ Code ที่เรา copy มาก็ได้ครับ ช่องที่ สอง ให้กดเลือกเครือข่าย หรือว่า chain นะครับให้ตรงกันกับในแอป BinanceTH ซึ่งตรงนี้ก็คือ บี เอส ซี ตรงนี้นะครับหรือว่า Binance Smart Chain นั่นเอง ช่องถัดมานะครับตรงนี้ให้ใส่จำนวนเงินหรือจำนวนเหรียญนะครับที่เราจะทำการถอนออกไป ซึ่งการถอนแต่ละครั้งนะครับมันจะมีขั้นต่ำอยู่ โดยขั้นต่ำจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยถอนด้วย chain อะไร แล้วก็ถอนเหรียญอะไรออกไปนะครับ อย่างในที่นี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการใส่ไปทั้งหมดเลยจำนวน สิบ เหรียญนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นหมายเหตุนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ให้เช็ครายละเอียดให้ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นค่อยกดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างการยืนยันรายละเอียดการถอนเงินนะครับ ก็ให้เราตรวจเช็คข้อมูลให้ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตรงไหนผิดพลาดแล้วนะครับ ก็กดยืนยันการถอนเงินตรงนี้ได้เลย ในขั้นตอนที่ หก ให้ใส่รหัส ทู เอฟ เอ เพื่อทำการถอนเงิน โดยช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้นำเลข โอ ที พี ที่จะส่งไปที่อีเมลของเรา โดยเราสามารถกดรับรหัสตรงนี้ได้เลย ส่วนช่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นเลข โอ ที พี ที่จะส่งมาที่เบอร์มือถือของเรา ก็ให้กดรับรหัสตรงนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดปุ่มยืนยันด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะมีหน้าสรุปการทำธุรกรรมมาให้เรานะครับ ว่าตอนนี้นะครับการทำธุรกรรมของเรานะครับอยู่ในขั้นตอนไหน แล้วก็เรานะครับโอนเหรียญด้วยเครือข่ายอะไรนะครับ โอนไปที่หมายเลขกระเป๋า address ไหนนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นค่าธรรมเนียม ตรงนี้เป็นเวลาที่โอนนะครับ รายละเอียดก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้หมดเลย และระหว่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดออกจากแอป หรือว่ากดออกจากหน้านี้ไปได้เลยครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการขายเหรียญแล้วก็การถอนเหรียญออกมาเป็นเงินบาทบนแอป BinanceTH นะครับขั้นตอนที่หนึ่งกดกลับมาที่แอป BinanceTH แล้วก็กดเลือกเมนูกระเป๋าเงินด้านล่างตรงนี้เลยนะครับขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วกดเลือกเหรียญที่เพื่อนๆต้องการจะขายออกมาเป็นเงินบาทนะครับอย่างในตัวอย่างนี้ก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับกดเลือกไปได้เลยแล้วก็ให้กดเลือก Easy Buy and Sell ตรงนี้นะครับขั้นตอนที่สามตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการขายเหรียญด้วย Easy Buy and Sell จึงทำให้ไม่สามารถตั้งราคาการขายเหรียญได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะตั้งราคาการซื้อขายเหรียญได้เนี่ยก็ให้ไปดูคลิปวิธีการเทรดรูปแบบ spot ได้ที่คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้มากดใส่จำนวนเหรียญที่เพื่อนๆต้องการจะขายออกมาเป็นเงินบาทนะครับผมจะขอยกตัวอย่างเป็นจำนวนสิบเหรียญละกันเสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินกี่บาทถ้าเกิดเราขายเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่จำนวนสิบเหรียญนะครับเราก็จะได้รับเงินมาประมาณสามร้อยยี่สิบบาทนั่นเองนะครับเมื่อใส่จำนวนเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มดูข้อมูลคำสั่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับพอกดขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีหน้าต่างยืนยันการทำรายการขึ้นมาให้เราตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยยินยอมที่จะแลกเหรียญ ยู เอส ดี ที สิบเหรียญมาเป็นเงินจำนวนสามร้อยยี่สิบบาทกว่าๆหรือเปล่าโดยเขาก็จะโชว์บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับราคาในการขายเหรียญ ยู เอส ดี ที หนึ่งเหรียญเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับเงินบาทกี่บาทส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับจำนวนเงินที่เราจะได้ทั้งหมดจากการขายเหรียญจำนวนสิบเหรียญนั่นเองโดยอันนี้นะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ศูนย์บาทและถ้าเราพอใจแล้วนะครับก็ให้กดปุ่มยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนที่สี่นะครับพอกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหรียญของเราก็จะถูกขายออกไปทันทีเลยนะครับจากนั้นก็ให้กดลูกศรกลับไปได้เลยครับแล้วก็เลือกมาที่เมนูกระเป๋าเงินด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าตอนนี้เงินของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหรือยังถ้าเงินตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการขายเหรียญของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองหลังขั้นตอนที่ห้านะครับจะเป็นขั้นตอนของการถอนเงินบาทออกมาก็ให้กดเลือกปุ่มถอนตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ให้กดเลือกเป็นเหรียญ ที เอช บี หรือว่าไทยบาทตรงนี้นะครับขั้นตอนที่หกในหน้านี้ช่องแรกตรงนี้นะครับให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนออกไปโดยมีขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับโดยผมจะขอยกตัวอย่างเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทนะครับหลังจากนั้นนะครับให้มากดเลือกวิธีการถอนเงินด้วย Mobile Banking ตรงนี้โดยการถอนเงินด้วยวิธีนี้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ยี่สิบบาทนั่นเองแล้วก็ก่อนที่เราจะเลือกตรงนี้ได้นะครับเราต้องทำการผูกบัญชีธนาคารของเราให้เรียบร้อยซะก่อนแต่หากใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารกับแอปนะครับก็ให้มาดูวิธีทำในคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะครับว่าจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการจะถอนคือจำนวนสามร้อยบาทแต่เงินที่เราจะได้รับจริงๆคือสองร้อยแปดสิบบาทเพราะว่าหักค่าธรรมเนียมอีกยี่สิบบาทไปแล้วนะครับถ้าเกิดเราพอใจในจำนวนเงินนี้แล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราทำการผูกบัญชีธนาคารไว้แล้วมันก็จะขึ้นให้เราเลือกตรงนี้เลยแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เพิ่มบัญชีธนาคารในแอปก็ให้ไปทำการเพิ่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเลือกบัญชีเสร็จก็กดปุ่มยืนยันตรงนี้ได้เลยครับหลังจากนั้นเขาก็จะมีหน้าต่างสรุปการถอนเงินมาให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินจำนวน ส องร้อยแปดสิบ บาท โดยจำนวนเงินที่ถอนออกไปจริงๆ คือ สามร้อย บาท แต่โดนหักค่าธรรมเนียมไปแล้ว ยี่สิบ บาทนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารที่ถอนคือชื่อนี้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเลขบัญชีธนาคาร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อธนาคารนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้ว ก็ให้กดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดยืนยันได้เลย และในขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนของการกรอกรหัสยืนยัน ทู เอฟ เอ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำการผูก ทู เอฟ เอ เนี่ย ก็ต้องไปทำการผูก ทู เอฟ เอ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ โดยของผมได้ทำการผูกไว้แล้วนะครับ ผมก็จะกดขอรหัส โอ ที พี โดยตรงนี้นะครับ ให้เรากดขอรหัสทั้งสองช่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วในช่องแรกตรงนี้ให้เรากดใส่รหัส โอ ที พี ที่จะส่งไปที่อีเมลของเรา ส่วนในช่องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข โอ ที พี ที่ส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเอง เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างครบแล้ว ก็ให้กดปุ่มตกลงด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเมื่อเงินถูกถอนออกไปสำเร็จนะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เท่ากับว่าเงินของเราเนี่ยถูกโอนเข้าไปที่บัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โดยเราสามารถกดดูประวัติการถอนตรงนี้ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการถอนเหรียญแล้วก็เอามาขายออกมาเป็นเงินบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีของ MEXC เพื่อนๆก็สามารถสมัครผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือจะกดสมัครผ่านลิงก์ใน description ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีบัญชีของ BinanceTH ด้วย ก็สามารถสมัครผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะกดสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษประจำเดือนภายในแอปอีกด้วย คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ